ม ฮะ คืออะไรวะ โอเคเอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผมใน ARNIE TH นะครับนะและในวันนี้เราก็อยู่ในเกม Extra Lives กันอีกแล้วหนึ่งครับนะ เออ ซึ่ง ผมกลับมา cast เกมค่าย mdickie แล้วนะครับผมนะอ่าฮะ ก่อนหน้านี้เนี่ยต้องก่อนที่จะเข้าเนื้อหาเกมการเล่นเกมผมก็ขอเอาบอกทุกคนเลยแล้วกันนะเผื่อใครยังไม่เห็นเนาะโพสชุมชนล่าสุดของผมนะครับนะที่ผมได้ตั้งโพเอ้ยตั้งโพเฮียอะไรตั้งโพชุมชนนะครับนะไว้ให้ทุกคนสำหรับ ทุกคนนะครับนะเข้าไป เอ่อถามพิมพ์ถามคำถาม คิว แอนด์ เอ นะครับนะเพราะว่าเนื่องจากช่องผม หนึ่งพัน sub แล้วนั่นเองอย่างที่ผมเคยบอกไปนานมาแล้วนะครับนะว่าถ้าช่องผม หนึ่งพัน sub ปุ๊บก็คือจะตามสัญญาเลยว่าจะทำ คิว แอนด์ เอ นั่นเองครับนะอืมซึ่งเข้าไปอ่านกฎกันก่อนที่จะถามเลยนะครับนะเออหรือบางทีท่านอาจจะอ่านกฎมาแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ถามในโพสต์ชุมชนก็มาถามในคลิปนี้ได้เลยนะครับนะอืมคือตอนนี้ยังเปิดให้รับ คิว แอนด์ เอ อยู่นะแต่ถ้าผมลงคลิปนี้ไปปุ๊บก็คือ ก็เป็นแบบว่าเขาเรียกว่าไง ถ้าแบบลงคลิปนี้ไปใช่ไหมแล้วก็ยังไม่มีคนถาม คิว แอนด์ เอ มาอีก ผมก็จะทำงานปิดให้ถามแล้วนะเออก็คือจะเริ่มทำคลิปต่อไปแล้วเรียบร้อยนั่นเอง อ่านะ โอเค เข้าเนื้อหาเกมกันดีกว่าครับทุกคนเกม Extra Lives เมื่อก่อนผมจำได้ว่าผมอ่านเกมนี้ว่า Extra Life ใช่ไหมจริงๆมันไม่ไม่ไม่ใช่เว้ยเหี้ยจริงๆกูควรจะอ่านว่า Extra Lives เออจริงๆนะ L I V E S มันไม่ได้อ่านว่า Life เว้ยมันอ่านว่า Live เออกูโง่เองอ่ะเออนะอังกฤษเกรดสี่มาได้ไงวะเนี่ย ไม่น่าเชื่อ แล้วในวันนี้เราก็มาตัวละครที่ตัวละครตัวที่สี่ในเพจสองครับนะซึ่งผมแทบจำไม่ได้ด้วยซ้ำนะว่าผมเล่นถึงตัวไหนแล้ว แต่ผมก็เห็นหน้าปุ๊บก็รู้เลยนะนั่นคือเจคฮาร์เปอร์นั่นเองนะครับนะเออเจคฮาร์เปอร์ถ้ามันเป็นตัวเตี้ยอย่างงี้วะไม่ได้บูลลี่แต่จะกูงงว่าทำไมตัวละครมันตัวเตี้ยขนาดนี้เจคฮาร์เปอร์เพศผู้กูยังไม่หมดกับมุกนี้มุกนี้กูใช้ไปตั้งแต่หลายเดือนที่แล้วแล้วมั้งไอ้มุกไอ้มุกเพศผู้เนี่ยเออ สูงห้าฟุตกับเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ ฮะห้าฟุตนี่มันเท่าไหนวะ ไม่รู้อ่ะมันมันใช่ห้าฟุตเปล่าไม่รู้เหมือนกัน เราจะได้เกิดที่ classroom แน่ๆมา ทีนี้เหมือนเดิมนะครับนะการ cast เกม Extra Lives ก็จะเหมือนเดิมมันเองคืออ่าน stat เล่นตัวละครตัวนั้นให้หนำใจแล้วก็ท้ายคลิปมีสรุปว่าควรเล่นยังไง แล้วก็บอกว่าตัวมันดีไหม Strength หกสิบเปอร์เซ็นต์ Toughness หกสิบเปอร์เซ็นต์ Speed เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ Skill เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กูเริ่มรู้สึกถึงลางไม่ดีเรื่องกายภาพแล้วว่ะคือมึงแบบวิ่งเร็วจ๋าๆเลย ทักษะก็ไม่ได้อ่อนดอยขนาดนั้น น่าใช้อาวุธเป็น แต่ที่แน่คือไอ้ความแข็งแรงกับความบึกบึนเนี่ย มันแลดูแบบมันโคตรน้อยเลยอ่ะเออนะมาเล่นกันเถอะ เนี่ยเราได้เกิด classroom จริงๆด้วยมาเล่นเกมมีความสุขกันดีกว่า เออไหนดูดิเกม Extra Lives กู cast เกมแล้วเกมกระตุกไหม เอ้ยไม่กระตุกนะแสดงว่าเกม Extra Lives อาจใช้พลังงานน้อยหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะ เพราะว่า เออไอพวกเออสามคลิปก่อนหน้าเนี่ยเออที่ผมเล่น Bullet Echo กับ Granny Chapter ทู ไปอะคือแบบว่า มันเขาเรียกว่าไงอะคือเวลา cast มันจะกระตุกหน่วงๆนิดนึงนะเออ โอ้โหนี่โอ้โหวิ่งโคตรเร็วจริงด้วยโอ้โห speed ตั้งเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ไม่เร็วให้มันรู้ไปนะครับนะ อืม เป็นไอ้หนุ่มหัวเหลืองนะรอบนี้เจคฮาร์เปอร์ มันผู้ชายมันหน้าตัวละครมันเป็นหน้าโมเดลผู้หญิงว่ะเออโอ้ซอมบี้โคตรเยอะ ผมเลือกซอมบี้แปดสิบเปอร์เซ็นต์มานะครับนะ อืม ก็โอเค อ่าปูบฟาดไปทีหนึ่งฟาดไปทีโอ๊ย อีเวนนะเอาจริงนะผมคิดถึงการ cast เกมนี้มากเลย เมื่อก่อนที่ผม cast เกมนี้บ่อยๆ แบบลงแบบโอ้โห แบบติดต่อต่อเนื่องกันเลยอะแม่งเป็นอะไรที่โคตรสนุกเว้ยคือไม่ใช่อะไรกูย้อนกลับไปดูคลิปตัวเองเออ ว่างๆอะนะอืมมันนี่ดีเฮ้ยส่วนสูงพอๆกันนะน่าจะวัดกันได้อยู่นะอืมเอ้ยโอ้ยท่าใช้ได้ว่ะท่าเอ่ออะไรวะ chokeslam เหรอหรืออะไรไม่รู้เหมือนกันไซส์ใหญ่กว่าหน่อยดิก็น่าจะวัดได้แหละเอ้ยโอ้โห อันนี้ อันนี้คือเขาเรียกว่าอะไรวะ เป็นการเอาหัวทุ่มลงพื้น ถึงกับ สมองไหลเลยทีเดียวนะครับนะ อือฮึเว้ยกูอยากได้ปืนอ่ะไม่ใช่อะไรเอ้ยมันมันมีแต่ซอมบี้ว่าคนไม่มีอะไรนะลองเข้าห้อง staff ดิ เออ มีกล่อง first aid ให้เราด้วยแล้วก็ใช้ไปก่อนแล้วกัน อืม ลืมไปเลยว่าเกมนี้ต้องกินอาหารด้วยไอช่วงที่ผมไม่ได้ cast เกมนี้เป็นเวลานานเนี่ย ผมก็ไม่ค่อยจะเล่นเกมนี้เหมือนกันนะเออ แบบมันมันจะมีแบบช่วงก่อนปิดเทอมอะที่ผมยังได้เล่นเกมนี้อยู่นะเพราะแบบมันไม่มีเหี้ยอะไรให้ทำอะอีกอย่างตอน เน็ตผมเป็นอะไรไม่รู้นะสัญญาณเน็ตตอนกลางคืนตอนช่วงเย็นๆแม่งจะแบบว่าเน็ตโคตรกากเลยเล่นเกมออนไลน์มันนี่แทบไม่ได้อะ Bullet Echo นี่คือแบบเอ่อกดเดินค้างไว้แต่ยังยืนนิ่งอะไรประมาณนั้นนะครับนะผมว่าทุกคนที่เน็ตกากก็จะเข้าใจสิ่งนี้ดี นั่นแหละ ผมเลยหันมาเล่นเกมนี้แทนนะครับนะเออไอ้นี่เฉินหยุงใช่ไหมกูจำชื่อมึงได้เออเฮ้ยแฮร์รี่ควีนอะไรของมึงไม่ต้องเลย เป็นซอมบี้แล้วเอ้ย ชิบหายแล้วไงกูอืม ต่อยพวกอืมเละ จะพอใจให้พอหรือยังท่านี้เอ้ย โอ้โหท่าสวยให้สิบกะโหลกเอาเดี๋ยว <laughs> เฉินหยุงขี่สเก็ตบอร์ดล้ม เฉินหยุงนี่มันมาเป็นตัวละครคนจีนใช่ไหมจากเอ่อ Walking Dead อะไรสักอย่าง เออ แต่ว่ามันไม่ได้ชื่อนี้นะเฉินหยุงมันไม่มีใครชื่อนี้หรอกเว้ย เกมค่ายลุงแมทแม่งเอามาล้อหมดอะเออ สุดยอดจริงๆพี่แก นับถือจริงๆ ถ้าโตขึ้นกูเป็นคนสร้างเกมกูอยากจะสร้างแบบนี้เหมือนกันนะ แต่ว่าไม่เอาอะ <laughs> ถ้าตามแนวแบบแผนกูน่าจะสร้างเกมจริงจังมากกว่าตลกนะอืม ปัญหาคือดีไซน์ตัวละครเนี่ยมันยากไง เออ ถ้าเอาแบบเกมลุงค่ายเนี่ยค่ายลุงแมทเนี่ยบอกเลยว่าแบบภาพแบบภาพ พี เอ็น จี ตัวละครสองมิติอย่างเงี้ยเออมันโอเคเลยอะเออเกมเกรียนดีอะชอบชอบเออนะครับนะ อืม เกมค่ายนี้นี่แบบว่าเป็นเกมเกมวัยเด็กที่แบบว่า พวกเด็กเลือดสาดนี่น่าจะเคยเล่นกันอยู่แล้วล่ะนะครับนะเนี่ยเห็นไหมสังเกตนี่ดิผมยิงปืนไฟจนแม่งแฮร์รี่ควีนตัวครึ่งขาดเอ้ยครึ่งขาดแล้วขาดครึ่งเออ กูจะสลับกันทำไมวะเฮ้ยฟังนะเจคฮาร์เปอร์ถ้านายรู้หรือไม่ว่านายสามารถทำอะไรกับพั่วได้เออในใช้เวลาในการกดตัวทีเพื่อใช้เอ่อในการขุดกำแพงนะ เออหมายทำให้เป็นการสร้างหลุมให้นายไปไหนก็ได้นะเพื่อน เออเอาล่ะนะก็นั่นแหละ อย่างที่ฉันบอกเลยพวกหินพวกนั้นน่ะแม่งเจาะง่ายที่หายนะครับนะอืม แต่อันนั้นกูแปลไม่ออกเอาที่จริงกูแปลมั่วเลยสามมาพูดตรงๆมาไม่ได้ขับรถชนซอมบี้นานละกูชนแม่งให้หมดอืมเอ้ยกูขอโทษเพื่อนเออ <laughs> ตายเปล่าไม่ตายเออโชคดีไปเดี๋ยวกูว่า เอช พี กูเริ่มน้อยละเออ toughness มันน้อยครับทุกคน toughness นี่มันมีผลเรื่อง เอช พี ทุกอย่างเลยนะครับนะทั้งความทนทานต่อการโดนโจมตีเอ่อทั้งเอ่ออะไรอะ เรื่องอัตราการลดของ เอช พี ทั้งแบบว่าไม่ทำเชี่ยอะไรเลยหรือติดสถานะพวกแบบไฟไหม้เลือดไหลขาขาดแขนขาดอะไรประมาณนั้นนะครับนะเออการโดนระเบิดการโดนกระสุนอะไรประมาณนั้นอ่ะอืมรวมไปทั้งหิวหิวตายก็เหมือนกันนะครับนะเออ ความบึกบึนในเกมเนี่ยมันมีระบบหลายอย่างเลย เนี่ยเห็นไหมเริ่มปวดเยี่ยวแล้วสงสัยน่าจะเป็นเพราะแบบ toughness น้อยไงความบึกบึนมันแบบมันไม่มีอะครับนะแล้วแบบโอ้ทำอะไรนิดหน่อยก็รู้สึกก็คือจะมีความรู้สึกที่ไวตอบสนองไวแล้วนะครับนะ ซึ่งกูปวดเยี่ยวอย่างนี้แล้วกูจะไปไหนได้บ้างเนี่ยแย่แล้วไง เออ มีใบไม้ให้กูเปล่าวะ ใบไม้ใบไม้ไม่มีเอ้ยไอ้ซอมบี้เออกูช่วยมึงนะเนี่ยโอ้ยนี่มันเป็นฝันที่แปลก <laughs> เหี้ยเยี่ยวราดหัวคนเอ่อ homeless ติดเชื้อ มึงรอดมาได้ไงในสภาพนี้วะนั่นเพื่อน แต่ผมว่าตัวผมนี่เริ่มจะใกล้จะแห้งตายแล้วนะครับนะเออทั้งหิวทั้งเหนื่อยล้า เออเพื่อนส่วนสูงก็เท่าๆกันนะนี่หว่าเออสวัสดีเพื่อน ไอ้แฮร์รี่ควีนก็ยังอยู่อีก ผมไม่สนใจแล้วกัน เออเรากลับเข้าไปในคาเฟ่อีกรอบเราจะไปโดอาหารนะครับนะคือมันจะจ่อปืนใส่กูเมื่อกี้ เห็นอยู่ละหลัดก็ อาหารไม่มีเลยเว้ยมีแต่โค้กแก้วหนึ่งมีระเบิดให้เล่นด้วยอุ้ยโอ้โห เนี่ย toughness เราน้อยครับทุกคนมันมันจะตัวละครเรามันจะรู้สึกได้ทุกเกือบรู้สึกง่ายมากเลยเว้ยแค่ซอมบี้ต่อยเมื่อกี้ต่อยแบบว่าไม่ได้ดูไม่ได้แรงอะไรเลยแต่เราล้มแล้วอ่ะทุกคนเออนะบวก เอช พี เราเหลือน้อยอ่ะตัวไม่อ่อนแอจัดๆเลย อืมวินี่บาซูก้า ของดีมานี่ที Rocket Launcher บูมขี้แตกเออชิตายจริง <laughs> เออดีเหมือนกันเว้ย บึ้ม เฮ้ยยาโอ้โหเสียของเพราะมึงเลยอืมชดใช้ได้โต๊ะคอมระเบิดทีวีระเบิดไหมอืมขี้แตกไหมฮะ ขี้แตกไหมกูถาม ตายยัง ตายยังอ๋อไม่โดน เฮ้ยไอ้ซอมบี้นี่มันอึดว่ะเฮ้ย มึงไม่บางมันตัวแรกเฮ้ยเดี๋ยวนั่นนั่นไงกูเห็นอยู่มีมือโผล่มาจากกำแพงเมื่อกี้ออกมาทำไมซอมบี้นักธุรกิจออกมาเอ้ยไม่ อย่านะ หิวตายอย่างนี้มันน่าอายมากนะเพื่อน อย่าแล้วกูตายจริงหมายความว่าไงวะโอ้กูยังไม่ได้เล่นอะไรเยอะแยะเลย แม่งกูมัวแต่โวยวายอะไรของกูก็ไม่รู้ เอออ้าวตายแล้วออกมาตรงนี้เลยเริ่มใหม่ก็ได้วะกูโคตรผิดหวังกับตัวเนี้ยเอาจริง เป็นไปได้อยากจะหาเลื่อยไฟฟ้าให้เจอก่อน แหมเดี๋ยวเราลองไปหาเลื่อยไฟฟ้าดูกันนะครับนะโอเคแล้วครับทุกคนตอนนี้ผมก็เจอเอ่อเลื่อยไฟฟ้าแล้วครับนะเออเลื่อยไฟฟ้าเลื่อยยนต์นั่นแหละ chainsaw นะครับนะเออผมอยากจะได้เลื่อยมาเพราะว่ามันเป็นอาวุธที่โหดที่สุดในเกมมันถูกไหมล่ะเอออันนี้ก็ความคิดส่วนตัวผมนะเออบางคนอาจจะบอกปืนไฟฟ้าปืนบาซูก้าเนี่ยจะโหดกว่าระบงระเบิดอะไรพวกนั้นดาบ lightsaber แต่ไม่เว้ยสำหรับผมผมว่าเลื่อยยนต์เนี่ยโหดสุดละอืม โอเคนะครับนะทีนี้เราก็ทำการเอามาใช้นะครับนะเพราะแม่ง combo ดูเลย skill เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์กับ strength หกสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย แม่งจะดีขนาดไหนเชียวในเรื่องการใช้เลื่อยไฟฟ้านะครับนะอืม รืดโอ้ยปาทีก็ อืม ก็อย่างที่คิดนะ ฟัน หลายทีเหมือนกันนะ ถ้าให้เทียบกับตัว Ed Blackman นะครับนะที่ผมเล่นไปในหลายคลิปก่อนนู้นเลยนะ Ed Blackman ไอตัว Terminator นะครับนะ ไอ้นั่นอ่ะ คือแข็งแรงจนแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะเลื่อยทีเดียวหัวหลุดอ่ะเออไอ้นั่นอ่ะตัวนั้นแม่งโหดจัดเลย นะครับนะ ผมว่าพวกนี้แม่งวอนตายว่ะแม่งจะเอาปืนมายิงผมผมเอาระเบิดยัดหน้าแม่งโอ้ยไม่โดนว่ะ มานี่ดิเอ้ยมึงทำอะไรโอ้ยโอ้กู นี่กูโง่หรือกูโง่วะเนี่ยดูผมสิ ผมนี่เกือบไปหวันเลยนะเนี่ยดูสภาพหน้ากูด้วยเลือดนี่เต็มหน้ากูละอืม ไหนดูนี่แม่งยังตบกันไม่เลิกอยู่นะ เออเฮ้ยผู้หญิงเก่งว่ะใช้ได้เลยเพื่อนเดี๋ยวกูช่วยส่งเคราะห์ให้มืดโอ้โอ้ กูขอโทษเพื่อน <laughs> ถังแก๊สมันระเบิดไม่รู้ไงว่ามันจะมีขวดไวรัสอยู่ในนั้นด้วย ขอโทษอ๋อโอเคไม่ต้องขอโทษแล้วจังหวะนี้คือว่า เออเราฟันถังขยะดีกว่านะครับถังขยะชอบ drop ของดีให้ ซึ่งเป็นปืนทั้งสองกระบอกไม่รู้ใครเอามาทิ้งไว้นะ เออเป็นชีวิตจริงน่าเสียดายมากเลยสำหรับไอ้ของอะไรแบบเนี้ย อืมนะครับนะเดี๋ยวเราเข้ามาใน hangar แล้วกันอ่ะเอ้ยนี่มันไอ้ไอ้โลนที่เราช่วยเคยช่วยมันตาที่แล้วนี่หว่า แต่มันคนละตากันแล้วไงเพราะโลกนี้เราโลกที่แล้วเราตายหาไปแล้วนั่นเองครับนะเออพอเราเริ่มใหม่นั่นเองเอาหัวระเบิดเป็นขี้ ไอ้ซอมบี้ไอ้ตัวนี้ชื่ออะไรนะลืมแล้วไม่รู้เหมือนกันเออดูหน้าไม่ออกครับนะเออ ผมก็จำไม่ค่อยได้หรอกเออไม่ค่อยได้เล่นด้วยแหละช่วงนี้ ไอ้ผู้หญิงคนนี้ไอ้ไอ้ผู้หญิงใส่เอียมนี่กูจำมึงได้ดีมากเลยคือ ถึงจะไม่รู้ชื่อ แต่ก็รู้ดีว่ามึงเป็นตัวที่กูเกลียดมากกูเห็นแล้วกูอคติมันขัดตากู ไอ้ซอมบี้ witch doctor มานี่ดิอืม witch doctor จากเอ่อนั่นน่ะเอ้ยมึงยิงกูทำไม โอ้น่ะ มึงเกือบทำกูไปหวันแล้ว กูเกือบไปหวันคาที่ ไปหวันไอ้คำนี้กูได้มาจากช่อง spoil หนังช่องหนึ่งอะนะเออที่กูโคตรชอบเลยโอ้ อย่าทุบกู ไม่อย่ากูจะปิดคลิปแล้วแต่ก่อนปิดคลิปกูจะขอฆ่ามันก่อนแล้วกันเออไม่เอาไอ้เวรเอ้ยมันกัดคอกูขอโทษกูจะไม่เกลียดมึงอีก เออ นี่ มันเป็นคำโกหกอ้อมึงจะ combo คูณสองอะไรของพวกแม่งวะเนี่ยเดี๋ยวกูเอาเลื่อยหยิบเลื่อยขึ้นมาให้ได้แล้วโชว์ให้ดูว่ามันเออ ขี้แตกไหมอืมไปขี้ซะ เฮ้ยไอ้ตำรวจแม่งยิงทีแม่งเสี่ยงตายว่ะกูกูเอามันก่อนคนแรกเลยดีไหมเนี่ย ก็เออช่างแม่งแล้วกันนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการเล่นเจคฮับเอ้ยเจคเจคอะไรนะเจคฮาร์เปอร์กูลืมชื่อตัวละครแล้ว ซึ่งไอ้เจคเนี่ยผมว่ามันมองว่าแบบเป็นตัวละครที่กายภาพแม่งโคตรอ่อนดอยอ่ะเอออึดไหมก็ไม่อึดโคตรจะบอบบางความแข็งแรงก็น้อยน้อยนะครับนะเออ เรียกว่าตัวแม่งไม่ดีเลยเรื่องกายภาพแต่ดีสุดคือวิ่งเร็ววิ่งเร็วแบบจ๋าๆเลยนะครับนะอืม เน้นหนีมากกว่าตัวนี้ อาวุธระยะไกลก็น่าจะโอเคกว่าเพราะว่าตัวนี้ skill จะเยอะกว่าพวก strength กับ toughness นะครับนะซึ่งเข้าใกล้เนี่ยไม่น่าจะเหมาะแน่เลยเพราะว่าอาวุธระยะไกลน่าจะเหมาะกับมันมากกว่านะครับนะสำหรับตัวนี้นั่นเองนะเอออุ้ยอย่าล้มโง่งั้นดิก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับเออ <laughs> สำหรับคลิปนี้ ก็ถ้าเกิดว่าใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมนะแล้วก็กดติดตามเพื่อสนับสนุนช่องผมนะครับนะแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับนะเออฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับนะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีผมบ๊ายบาย ก็กลับมาเล่นเกมค่าย mdickie นะครับนะเออ บอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่ผมรู้สึกว่าแค่ลงช่องมานะเป็นเกมที่มีความสุขที่สุดแล้วเออนะกูจะทำอะไรก็ได้นะครับนะโอ้อุ้ยอ๋อ ถ้ามึงตายมึงจะเป็นตัวที่กากมากเออยังได้อยู่คุณยังมีสิทธิ์ไปต่อได้แต่จริงๆมันก็กากกันแหละ